เพื่อว่าให้ไม่ให้ดูโล่งจนเกินไป เพื่อให้ดูมีมิติและมีความสวยงาม ตอบสนองในการใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับ กระเบื้องก็เป็นวัสดุหนึ่งที่ได้รับการ เลือกสรรนะครับ ซึ่งกระเบื้องส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งกระเบื้องเซรามิก กระเบื้องแกรนิโต และกระเบื้องโมเสกนะครับ ซึ่งในการสาธิตวันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ สำหรับกระเบื้องที่จะมาสาธิตในวันนี้นะครับ จะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ ซึ่งลายจะคล้ายๆเหมือนเป็นแผ่นกระเบื้องแผ่นเล็กๆต่อกันหลายๆแผ่นนะครับ แต่จริงๆแล้วคือแผ่นที่เรามาใช้ก็คือ ยี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ แล้วก็ จะสามารถติดตั้งได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับผมตรงนี้ วัสดุและอุปกรณ์ในการติดตั้งกระเบื้องในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยกระเบื้องเซรามิกผนังนะครับ มีปูนกาวนะครับ ปูนยาแนว เกียงหวีนะครับ ที่ใช้ในการปูกระเบื้องนะครับ มีเกียงยาแนว ขอนยางนะครับ ที่ที่ลืมไม่ได้แล้วก็คืออุปกรณ์ในการตัดนะครับ ก็จะมีทั้งลูกหมู และก็แท่นตัดกระเบื้องนะครับ และก็นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์ในการ จัดแนวกระเบื้อง หรือแนวระดับของกระเบื้องนะครับ ก็จะมี ลิ่มและก็คีมนะครับ มีเลเซอร์ห้าแกนนะครับ แล้วก็ตลับเมตร ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการปกป้องพื้นที่นะครับ อาจจะป้องกันฝุ่น หรือก็ป้องกันเศษกระเบื้องต่างๆ หรือป้องกันเศษวัสดุที่อาจจะก่อความเสียหายให้กับพื้นบ้านได้นะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องเป่าลมนะครับ มีเต้า คิ้วกระเบื้องนะครับ แล้วก็แล้วก็มีกาวตะปูด้วยนะครับ เพื่อไว้เก็บในขอบที่มัน ยาแนวไม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้กับกาวตะปูในการเก็บงานนะครับ มีฉากไว้ขีดเพื่อวัดตัดกระเบื้องนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีฟองน้ำนะครับ ในไว้ทำความสะอาดภายหลังจากการที่เราปูกระเบื้องเสร็จก่อนยาแนวอะไรพวกนี้ครับผม ก็จะมีระดับน้ำนะครับ ที่ลืมไม่ได้ก็คือจะมีบันไดนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเราในการทำงานวันนี้จะสูงนะครับ จะต้องใช้บันไดในการปีนขึ้นไปทำงานด้วยครับ ก่อนการทำงานติดกระเบื้องในวันนี้นะครับก็ จะต้องเข้ามาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อวัดขนาดและก็คำนวณปริมาณของกระเบื้องที่ใช้ในงานจริงนะครับนอกจากนี้ก็คือจะต้องดูลายดูแนวของกระเบื้องที่เราจะต้องทำการติดตั้งจริงนะครับสำหรับกระเบื้องที่ใช้ในการบุกระเบื้องผนังวันนี้นะครับของห้องครัวก็จะเป็นขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ นะครับซึ่งลายกระเบื้องที่เรา จะทำงานในวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะคือ แผ่นเต็มในแนวตั้งนะครับก็จะอยู่ช่วงกลางของระหว่างสองตู้นี้นะครับแล้วก็ถ้าในแนวนอนก็คือจะเว้นเศษไว้ทั้งสองข้างตอนนี้ครับผมจะสังเกตเห็นว่าในห้องนี้นะครับมีการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ครัวไปแล้วนะครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆอ่ะเราต้องมีการปกป้องพื้นที่ก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายหรือฝุ่นละอองอะไรต่างๆที่จะเกาะกับตัวเฟอร์นิเจอร์พวกนี้อยู่นะครับสิ่งสำคัญในการเตรียมพื้นที่ในการทำงานนะครับนอกจากว่าเตรียมพื้นที่แล้วอันไหนที่มี ติดตั้งกีดขวางในการทำงานตรงนี้นะครับอาจจะต้องรื้อออกอย่างก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไว้อยู่ต้องรื้อออกก่อนนะครับ และนอกจากนี้ก็คือต้องเตรียมพื้นผิวซึ่ง ตรงนี้จะเป็นพื้นผิวไม่เหมาะในการปูกระเบื้องนะครับเพราะว่ามันเป็น ผนังที่ทาสีอยู่นะครับต้องขูดสีพวกนี้ออกก่อนนะครับเพราะไม่งั้นก็คือถ้าเกิดเราบุกระเบื้องเข้าไปแล้วก็มีโอกาสที่มันจะร่อนได้นะครับผมตรงนี้ ภายหลังจากการที่เราได้ลายหรือแนวในการปูกระเบื้องแล้วนะครับต่อไปก็คือเราจะต้องเตรียมปูนกาวนะครับซึ่งปูนกาวในการผสมนี่ก็คือปูนกาว สองจุดหก ส่วนนะครับต่อน้ำหนึ่งส่วนนะครับปั่นด้วย หัวสว่านที่ใช้ในการผสมนะครับผมภายหลังจากผสมปูนกาวตามสัดส่วนที่กำหนดแล้วนะครับก็คือจะใช้ปูนกาวที่ผสมเนี่ยครับป้ายบนผนังที่เราจะปูนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ป้ายที่หลังกระเบื้องด้วยนะครับโดยใช้เกียงหวีนะครับหลังจากนั้นก็คือจุดเริ่มปูกระเบื้องนะครับจะต้องพิจารณาจากจุดที่เรากำหนดไว้ซึ่งตรงนี้เราจะกำหนดในแนวนี้นะครับแล้วก็เราจะเริ่มปูแผ่นเต็มนะครับจากข้างล่างขึ้นไปถึงข้างบนนะครับผม สิ่งที่ต้องคำนึงเป็นพิเศษนะครับในการบุกระเบื้องตรงนี้ก็คือก็จะมีรอยต่อของกระเบื้องนะครับซึ่งของวันนี้ของเราจะมีตัวช่วยอันหนึ่งก็คือ Tile Level นะครับเพื่อกำหนดแนวเพื่อกำหนดระนาบเพื่อให้มันอยู่ในแนวที่มีความสวยงามและสม่ำเสมอทั้งผืนนะครับ ครับภายหลังที่การบุกระเบื้องที่เป็นแผ่นเต็มนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการเก็บเศษนะครับซึ่งเศษจะมีสองอย่างนะครับเศษสองอย่างก็คือลักษณะแรกก็คือตัดในแนวตรงนะครับ อันนี้เราก็ใช้ตลับเมตรในการดึงแล้วก็วัดตัดด้วยแท่นกระเบื้องได้ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเศษที่เป็นลักษณะตัว L นะครับตรงนี้อาจจะต้องตัดให้เข้ามุมครับให้เข้ารูปเพื่อว่าให้ลง พอดีกับตำแหน่งที่หน้างานณตอนนี้นะครับ ครับภายหลังเราติดตั้งกระเบื้องหมดทุกแผ่นแล้วนะครับของผนังนี้แล้วเต็มเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการยาแนวซึ่งยาแนวกระเบื้องของวันนี้เราเลือกคือจะเป็นสีออกจะเป็นสีดำนะครับคล้ายๆกับลายกระเบื้องที่ ที่เราเลือกมานะครับผม ครับหลังจากนี้เราก็จะไปผสมยาแนวนะครับในอัตราส่วนคือปูนยาแนวสามส่วนนะครับแล้วก็มีน้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็คือจะต้องใช้เกียงยาแนวนะครับป้ายตามร่องของกระเบื้องเนี่ยครับเพื่อแล้วก็เก็บความเรียบร้อย ภายหลังยาแนวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทิ้งระยะเวลาไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยใช้ฟองน้ำชุบน้ำ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกระเบื้องที่เรามาติดตั้งในวันนี้นะครับจากผนังที่เรียบๆนะครับตอนนี้ก็เป็นผนังที่ดูดีมีมิติมากขึ้นนะครับนอกจากนี้การใช้งานในอนาคตซึ่งบริเวณที่นี้จะเป็นที่ประกอบอาหารนะครับ ซึ่งอาจจะมีคราบน้ำมันอะไรต่างๆนะครับสามารถเช็ดล้างได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะอยู่ใกล้ ซิงค์ล้างจานซึ่งการล้างผักการล้างจานต่างๆครับก็จะทำให้ผนังเปียกถ้าเป็นผนังทาสีธรรมดาเนี่ยนานไปก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเกิดขึ้นแต่พอนี้พอมีกระเบื้องแล้วการเช็ดล้างหรือการทำความสะอาดอะไรพวกนี้ครับก็จะง่ายขึ้น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือติดตั้งง่ายนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ สิ่งที่ควรระมัดระวังในการทำงานตรงนี้นะครับก็คือการเตรียมพื้นผิวนะครับถ้าเป็นผนังเดิมนะครับที่สีมันลอกล่อนอะไรต่างๆครับเราจะต้องขูดให้มันผนังที่มัน มีแต่เนื้อปูนอย่างเดียวเพื่อให้ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นการวางแผนในการวางแนววางลายของกระเบื้องต่างๆนะครับเพื่อว่าให้กระเบื้องลายออกมา ให้แมทช์กับพื้นผิวของเราให้มากที่สุดนะครับและการใช้งานด้วยนะครับนอกจากนี้การเตรียมพื้นที่หรือการปกป้องพื้นที่สำหรับชุดครัวบริเวณนี้นะครับอาจจะต้องปกป้องให้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ไปก่อนแล้วนะครับการคลุมการปิดทับอะไรต่างๆจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับสำหรับการดูแลรักษาของกระเบื้องชนิดนี้นะครับก็สามารถใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดทั่วๆไปนะครับเช็ดล้างได้ ได้ตามปกตินะครับ สำหรับกระเบื้องนะครับมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ทั้งกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังนะครับและชนิดต่างๆสามารถเลือกสรรได้ทั้งใน Thaiwatsadu และก็ทั้งบ้านบียอนนะครับทั่วประเทศนอกจากนี้สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้แล้วนะครับทาง Thaiwatsadu ดอท คอม นะครับหากสนใจบริการในการติดตั้งกระเบื้องหรือว่าปัญหาเรื่องช่างอย่างอื่นนะครับสามารถติดต่อทาง vFix ได้ทั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท วี ฟิก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ หนึ่งสามศูนย์แปด ได้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆงานช่างได้ทาง Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้าง สวัสดีครับ